กราบสวัสดีครับผมอาจารย์สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ คานนะครับผมรหัส176นะครับผมวันนี้ผมจะมานำสื่อ นำเสนอสื่อครับผมการเรียนรู้คือเป็นของกีฬาบาสเกตบอลครับผมนี่คือเป็นสื่อผมนะครับ อาจจะงานเล็กไปหน่อยก็คือ ผมจะเน้นเป็นตัวข้อมูลครับผมที่ให้นักเรียนนั้นสามารถเข้าใจในการ layup ซึ่งในวันนี้ผมจะมานำเสนอ สื่อในการ layup นะครับ คือสื่อนี้จะสามารถให้นักเรียนดูวิธีรูปภาพของการ layup ได้ถูกต้องตั้งแต่ท่าที่เริ่มต้นในการรับบอลก้าวเท้าที่ถูกต้องการ take ตัวยังไงนะครับผม และจะมีตัวด้านล่างครับผมที่บอกเป็นหมายเลขว่าหมายเลข1 2 3นี้คือการก้าวยังไง ควรจะกระโดดอะไรยังไงครับผมสื่อตัวนี้เป็นสำหรับเฉพาะเด็กนักเรียนช่วงมัธยมต้นถึงมัธยมปลายครับผมเป็นสมควรมากที่สุด เด็กทั่วไปอย่างเช่น พวกประถมต้นประถมปลายอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสมเพราะเด็กพวกนี้ร่างกายยังไม่ถึงนะครับผม ครับผม ผมจบรายงานเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ